โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม GOGI ทีวี แล้วอยู่กันใน The Last of Us Part วันในตอนที่ สิบ แล้วนั่นเองนะครับผม วิ่งไงนะ
Hey, look at that.
ดูนั่นสักก่อน
Yep. What I tell you, huh?
เห็นไหม ฉันบอกว่าไง ล่ะ
Let's find a way around to it.
คงต้องหาทางอ้อมไป อ๋อ นี่เหรอ ได้
What about you? How you holding up?
ไป แล้วเป็นไงล่ะ
Business as usual, right?
ก็เหมือนเดิม
When I was with Henry,
ตอนอยู่กับเฮนรี่ หนูก็ไล่ฆ่าพวกผู้ติดเชื้อไปบ้าง คุณน่าจะภูมิใจบ้างนะ
Yeah.
ใช่ อืม คืออยากได้น็อต น็อต <laughs> อยากได้น็อตก็ให้กูจริงๆ
What was this place like without infected?
ให้กูอันเดียว ถ้าโลกนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อจะเป็นไงนะ นึกไม่ออกเลยแฮะ ก็จะสงบสุขกว่านี้ไงเอลี่ รู้แค่นี้แหละ เฮนรี่ยืนรอไปก่อน ขอฟาร์มก่อน เคยเก็บไปแล้วฮะ ยาวจัง และยาวจริง ไอ้คายมึงอีกแล้ว ไหนดูดิมึงเขียนว่าอะไร เป็นอีกหนึ่งคืนที่มีการยิงกัน ผมเห็นแสงจากกระบอกปืนมาทางด้านหน้าต่างของบ้านคาสัน ผมอดนอนทั้งคืนอยู่กับครอบครัวในห้องห้องหนึ่ง ผมว่าคงไม่มีใครได้นอนสักคนละ ตอนนี้ผมทำได้แค่รอเวลาให้พวกหัวขโมยพวกนั้นมางัดบ้านของเรา พวกเราต้องออกจากที่นี่แล้ว ผู้ชายร่างผอมคนนั้นมาหาเราอีกแล้ว เขาเอากระสุนของเขามาแลกกับอาหารของเรา เขาเสนอให้เราไปอยู่กับเขาที่ซ่อนของเขา เขาบอกว่ามันปลอดภัย และสิ่งที่สำคัญคือไม่มีใครเห็นแน่นอน เขาอธิบายว่านี่เป็นแผนแนวป้องกันที่ง่ายมาก เขาบอกเหตุผลเดียวที่เขาไว้ใจผม ก็เพราะว่าผมมีลูก ผมว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ละ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้ชายที่เชื่อถือได้นะ ผมจะบอกทุกๆคนในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ยอมรับข้อเสนอของเขา จากขาย
Well, that wasn't a good idea, now was it?
ฉันคิดว่าไม่ใช่ความคิดที่ดีนะว่าจริงไหม จริง ไว้ก่อนแล้วกัน นี่อะไรอีกเนี่ย จดหมายก็ จากคาร่า ตอนที่พ่อไม่อยู่ลูกต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ดูแลน้องชายด้วย ตอนนี้เขาต้องให้ลูกคอยปกป้องแล้ว พ่อคงไปรวบรวมอาหารเสบียงมาไม่เกิน สองสาม วันนะ ถ้าพ่อไม่กลับมาหลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ลูกต้องพาน้องไปที่เขตกักกันพิตสเบิร์ก อย่าเปิดประตูให้ใครนอกจากพ่อนะ เก็บกระสุนของลูกไว้ดีๆ ถ้าลูกจำเป็นต้องไปให้ไปเงียบๆ เคลื่อนที่ให้เร็วๆ ใช้ขนาดของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ไว้เจอกันนะลูกรักจากพ่อ พ่อเขียนถึงคาร่า มีให้อ่าน มีให้อ่านทุกหลังเลยเว้ย โอเค แค่ประตูหนึ่งบาน แค่นั้นเอง พวกเราลืมปิดประตูแล้วฝูงปีศาจก็เข้ามาในแคมป์ของเรา เราเลยขังพวกมันไว้ในแคมป์ และก็เขียนแปะป้ายเตือนไว้อยู่ด้านนอก ซูซานกับเด็กสองคนอยู่กับผม เท่าที่รู้พวกเราคือผู้รอดชีวิตเพียงกลุ่มเดียว ผมต้องกอดซูซานไว้ไม่ให้เธอวิ่งกลับไปที่แคมป์เพื่อไปดูศพมันอันตรายเกินไปเธอเสียลูกๆของเธอไปแล้วและผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไงกับเธอ ตอนนี้ทุกอนูของผมมันอยากจะยอมแพ้การยอมแพ้ให้โลกนี่มันง่ายมากเลยนะเนี่ยผมศรัทธากับมนุษยชาติมากเกินไปผมเข้าใจว่าพวกเราสามารถเป็นคนดีกันได้อยู่พวกเราต้องเอาตัวรอดผมจะเข้มแข็งเพื่อเธออิช อิชอีกแล้ว สุดท้ายอิชก็กลายเป็นมนุษย์ท่อนี่อะไรอะตู้เซฟ ยังไม่รู้พาร์ทโน้ต อุดมไม่ใช่อะไรเนี่ย แปดยี่สิบเอ็ดสามหกโอเครหัสเซฟเพิ่งพูดถึงตู้เซฟก็เจอรหัสเลย โอเค ซึม อาหารเสริม ตรงไหนนะมันจะมี ที่คราฟปืนนี่ไง เอาให้ตันไปเลยไป จะได้รู้ว่ามันจะรัวขนาดไหน ความเร็วง้างสาย ง้างอีก ความเร็วรีโหลด พอ
Now there we go.
ไปกัน ซึม อุ๊ยหวยละมอบมอบ
Fucking sniper.
สไนเปอร์เวน
Did you see where it came from?
เห็นไหมว่ามาจาก ไหน
Somewhere down the street.
ที่สุดของถนน
Right now.
เอาละ
Y'all stay here.
รออยู่นี่ไม่
Before you start, I need you guys to keep him busy.
ก่อนจะเริ่ม ฉันอยากให้พวกนายล่อมันให้หน่อย
I'm gonna go around and
ฉันจะอ้อมไป
see if I can't get the angle on him.
หามุมดูซิว่าจะเล็งมันได้หรือเปล่าโอเค
Be careful.
ระวังตัวด้วยล่ะ <laughs> ไม่ทำร้ายกูไอ้เหี้ยเปิดฉากมาก็ยิงกูละ นี่คือคนที่ไม่ทำร้ายกันใช่ไหมเนี่ย เราต้องแอบหาถังขยะ อือหือมันยิงละตอนนี้มันกำลังง้าง ง้างสาย มันโอเคมันยิงละมันกำลังดึงสลักระยัดกระสุนเข้ารังเพลิงเพราะนั้นอ้อม เจ๋ง ซึบ เฮ้ยคน ถือปืนไว้เผื่อบ้านหลังนี้มีคน เอ้ย มึงนะมึง ลูกซอง ลูกซองไว้ด้วยอันตราย อ้อมหลัง เซต โอเค อือหือ ยิงเลยดีกว่า ยื้ออื้อ กดผิดกดผิดกดผิด โหลด ต้องกดปุ่มยิงอะถึงจะโหลด
I see you!
อืม
Get him, boys!
ตรงไหนวะ โดดขึ้นนี่เนาะ ไปเร็วเร็วเร็วมีคนมา โหลด มีสองคนออกมาจากบ้าน หนึ่งหัว สองหัว สามหัว เสียงมันวิ่งเว้ย มาแล้วมาแล้ว โผล่ตรงนี้แน่นอน
I got him! Move up!
อืม ไปก่อนไปก่อน เรามีมีดเป็นระยะใกล้มีดได้เปรียบกว่าปืน ข้างหน้าไหนวะ
Be over there. He's gone.
ยังไม่ไปไหนหรอก กูอยู่นี่ กูจะไปไหนล่ะ บนบ้านมี sniper นะระวัง เรามีมีดไม่เป็นไร มันเล็งดักเราปะวะ ห้องไหน อยู่ไหน ฮะ อุ้ย ดักมุม ดักมุม อือ ซึบ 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 เละ โอเค เออ มามามาวิ่งมาเลย วิ่งมาเลย เฮ้ย มีตัว มัวตี มัวตีนี่มันล็อกเองให้เลย มัวตี <laughs> เนี่ยแหละ ใช้จอยเล่นมันก็ต้องอย่างเงี้ยให้หน่อยละ เออ จะให้กูใช้ความแม่นอย่างเดียวไม่ได้นะ เฮ้ย เอ็งดูด เอ็งดูด เอ็งดูดให้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มันไม่ได้ช่วยเลงแล้ว นี่มันล็อกเป้าแล้วเนี่ย ไหนตรงไหน นี่นี่นี่
Shit.
นี่
Guys.
นี่ สไนยิงส่วนไหนเม็ดเดียวก็แตกอยู่ดี มา แต่วะ นี่ ล็อกให้เลยเว้ยนู่นนู่นนี่ ไม่ได้เดินไม่ได้เดินบอกเลย เฮ้ยว้าวไม่นะ หลังรถหลังรถ หัวหลุด โอเค ตรงไหนตรงไหน ว้าว รถ มันกูจะทำไงไม่นะไม่
It's those damn turrets from the city!
Come on, Henry.
เร็วเฮนรี่เร็ว
Get away from us, huh?
เฮ้ย เฮ้ย หัวหลุด ตรงนู้น โอเคข้างบน สวย เฮ้ย หัวหลุด
Damn it.
โอ้ย ข้างบน อ้าวโถ่เอ้ยสามที่ว่าวหมดเลย หัวหลุดหนึ่ง ตรงนี้สอง ว่าวอีก ข้างหลังข้างหลังโอเค ข้างบนข้างบน โผล่มา โผล่มา มันทำอะไรอะเมื่อกี้ มันเคลื่องระเบิดนี่โอเค อ้าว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  โอ้ แม่ง โคตรเดือดอะ
You all right, Sam?
ไม่เป็นไรนะแซม
I'm okay.
ใช่ใช่ผมไม่เป็นไร ขอบใจนะโจ
Look at this.
ชิล ดูนี่สิ
All right.
เอาละ
We did it.
เราทำได้
We should move.
ต้องไปแล้วสินะ
All right.
อ่าฮะ
Sam!
แซม เฮ้ย
Henry!
ช่วยเฮนรี่ก่อนเฮนรี่เป็นเด็ก โอเค
Sam, are you okay? Yeah.
เอ้ยไม่ใช่เฮนรี่ช่วยแซมช่วยแซม ใครมาวะ โอ้โห เร็ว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 ข้างล่างข้างล่าง โอเค เฮ้ยยิงยิงไม่ทันหรอกจริงๆนะ อันนี้พูดเลยยิงไม่ทันหรอกขนาดมี auto lock ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ทัน โอ้โห เอาพวก clicker แล้วกัน runner น่าจะชิว อือ มันไม่ทัน
Oh, God.
พระเจ้า โอ้โห มากันเยอะเลย
You're okay.
โอเคนะ
Still here.
ยัง อยู่ดี
Anybody hurt?
มีใครเจ็บ ไหม
No, we're good.
ไม่ไม่ ไม่มี
I think it's time we quit this place.
เอาละ เราต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว
Come on.
ไป
Let's go.
ไปไป เออ
Shut the hell up.
ไม่จริงนะ
Serious.
จริงแท้แน่นอน
It's Tommy's birthday, and
วันเกิดทอม มี่นะ
all he wanted to do is just
ทั้งหมดที่อยากทำก็แค่
rent two Harleys and drive country.
เช่าบิ๊กไบค์สองคันขับข้ามประเทศ ให้ตายสิ
I could die happy if I could just ride one around the block. <laughs>
ฉันตายตาหลับ แน่ถ้าได้ขับรอบเมือง
What was it like?
มันเป็นยังไงเหรอ
It's good. Real good.
มันก็ดี ดี
Good. Can, can you believe this guy?
ดี แค่ นี้นะ
Come on, man, give me details.
เนียวหน้า ขอ detail หน่อย
Describe it.
You know what?
อธิบายมาสิ รู้อะไรไหม
You two deserve a little privacy.
คุณสองคน คุยกันไปเถอะไม่ไม่เอลี่
No, no, Ellie, Ellie. This isn't just any regular motorcycle, okay?
มันไม่ใช่มอไซค์เฉยๆ
You get on that bad boy, you feel that engine?
นะ มันไม่ใช่แค่นั่งคร่ อม
Nothing like it.
เรานั่งคร่อมเราก็รู้สึกถึงเครื่องยนต์เลย
Oh, yeah, how would you know?
อ้อแล้วรู้ได้ไง
Seen it in my dream.
เคยเห็นมันในฝันนะสิ ปึ๊ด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 
Okay.
โอเค
I don't think anyone from my group is gonna show up.
ฉันคงคิด ว่าไม่มีใครในกลุ่มที่จะโผล่หน้ามาเจอหรอก
Yeah.
ใช่
Worst part about it all,
ส่วนที่แย่ที่สุดก็
explaining to Sam.
การอธิบายให้แซมฟังไง
Well,
ว้าว
it's safe to say those two have officially bonded.
อย่างน้อยสอง คนนั้นก็สนิทกันแล้วนะ
What are you doing?
ทำอะไรน่ะ
Taking stock of all the food we found today.
เก็บอาหารที่เจอมาวันนี้ไง
I see.
งั้นเหรอ
And how are we doing on canned peaches?
จะทำอะไรกับลูกท้อกระป๋องนี้ดีล่ะ เอามานี่
Did Henry send you?
เฮนรี่ให้มาดูแลฉันหรือไง
No?
ไม่
<laughs> Why would Henry send me?
ทำไมเฮนรี่ต้องให้ดูแลด้วยล่ะ
To make sure I'm not fucking up somehow.
เพื่อมั่นใจว่าฉันยังอยู่ดี
I'd say we all did pretty good back there.
ฉันว่าก่อนหน้านี้เราก็ทำได้ดีนะ
Especially you.
เฉพาะนายอะ
Is everything all right?
ทุกอย่างโอเคไหม
Yeah, everything's fine.
ใช่ใช่โอเคดี ไม่โอเคอะดูจากแซมแล้วไม่โอเคแน่นอน
Okay.
โอเค
Well,
งั้น
have a good night.
ฝันดีแล้วกันนะ
How is it that you're never scared?
ทำไมเธอถึงไม่กลัวเลยล่ะ
Who says that I'm not?
ใครบอกว่าฉันไม่กลัว
What are you scared of?
แล้วกลัวอะไรล่ะ
<sighs> Let's see.
อ่าคิดแป๊บ
Scorpions are pretty creepy.
แมงป่องก็น่ากลัวดีนะ
Uh,
อ่า
being by myself.
อยู่คนเดียวอะ
I'm scared of ending up alone.
ฉันกลัวการที่จะต้องอยู่คนเดียว
What about you?
แล้วนายล่ะ
Those things out there.
ก็กลัวพวกนั้นไง
What if the people are still inside?
ถ้า เกิดคนพวกนั้นยังอยู่ข้างในล่ะ มันจะ
What if they're trapped in there without any control of their body?
ถ้าเกิดเขาติดอยู่ในนั้นแล้วควบคุมร่างกายไม่ได้ล่ะ
Scared of that happening to me.
ฉันกลัวว่าจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะ
Okay.
โอเค
First of all, we're a team now.
ก่อนอื่น
Okay, we're gonna help each other out.
เราคือทีมเดียวกัน
And second,
เราต้องช่วยกันอยู่แล้ว และอย่างที่สอง
they might still look like people, but that person
พวกนั้นอาจจะดูเหมือนคนแต่
is not in there anymore.
ในนั้น ไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้ว
Henry says that they've
เฮนรี่บอกว่า
moved on,
เวลาเขาไปแล้ว
that they're with their family,
เขาจะไปอยู่กับครอบครัว
like in heaven.
บนสวรรค์
Do you think that's true?
คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม
I go back and forth.
ก็ก็น่าคิดดู
I mean,
ฉันหมายถึงแบบ
I'd like to believe it.
ฉันก็อยากจะเชื่อมันนะแต่
But you don't.
แต่เธอไม่เชื่อใช่ปะล่ะ
I guess not.
ก็ไม่มั้ง
Yeah.
อ่า
Me neither.
ฉันไม่เชื่อ
Oh.
โอ้
All the serious talk.
พูดแต่เรื่องเครียดเครียด
I almost forgot.
ลืมมันนี้ไปเลย
There.
นี่
If he doesn't know about it,
ถ้าเขาไม่ เห็น
can't take it away.
เขาก็เอาไปจากเธอไม่ได้หรอก
All right.
เอาละ
I'm pooped.
ฉันไปแล้วนะ
I'll see you tomorrow.
เจอกันตอนเช้า โยนทิ้ง เรียบร้อย ไม่ว่าเราจะเลือกช่วยใคร แซมก็แตกเหมือนกันนะ เมื่อกี้เลือกช่วยแซมอย่างนี้เลย
Damn. That smells good.
กลิ่นหอมใช่ไหม
Good morning.
อรุณสวัสดิ์
Where's Sam?
แซมอะ
I let him sleep in for once.
หลับอยู่อะ
Oh.
อืม
Well, if you want him to join us, you can go wake his ass up.
อยาก กินก็ไปปลุกเขามาสิ
Okay.
โอเค
Sam?
แซม แซม ฮะ เออ
Shit, he's turning!
เวได้เขากลายร่าง เฮ้ย
That's my fucking brother!
นั่นน้องฉันนะ
Screw it!
ช่างแม่งดิ
Shit!
Ellie?
เวน เอ ลี่
Ellie, are you all right?
เอลี่ไม่เป็นไรนะอ่ะฮะ
Uh, oh my god.
เจ้า
Sam?
แซม
Oh no.
Sam?
แซม
Henry?
เฮนรี่
Ellie, stay there.
อยู่นี่ก่อนนะ
Henry?
เฮนรี่
What have you done?
นี่แกทำอะไร ไป
I'm gonna get that gun from you, okay?
เอาปืนออกมาก่อน แซม
Oh, okay, okay, easy.
โอเค โอเค ใจเย็น
This is your fault.
ความผิด นายทั้งหมด
This is nobody's fault, Henry.
ไม่ใช่ความผิดใครทั้งนั้น
It's all your fault! Henry!
ความผิดนาย เฮน รี่
Henry, no!
เฮนรี่อยา
Oh my god.
พระเจ้า ฤดูใบไม้ร่วง
Jackson County.
แจ็คสันคาวนี่
Means we're close to Jackson City, right?
ใกล้ถึงเมืองแจ็ค สันแล้วใช่ไหม
Shouldn't be more than a few miles.
อีกไม่กี่ไมล์ อะ
You ready to see dear old brother?
พร้อมที่จะไปเจอน้องชาย คุณไหม
I'm just ready to get there.
พร้อมแล้วล่ะ
Nervous?
ตื่นเต้นปะ ล่ะ
I don't know what I'm feeling.
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
Here, I found this.
นี่เจอนี่ด้วย
Good job.
เฮ้ย ขอบใจเอลี่ให้ยาด้วยเวยโอเคทุกคนสำหรับ The Last of Us Part วันในตอนที่สิบก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้ไปเจอกันในตอนที่สิบเอ็ดครับ บ๊ายบายครับโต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